มีสิทธิ์อะไรมาสั่งเผาลูกฉัน
ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่พาเจอมาตอนเด็กมันแย่มาก แล้วมันคงยากสำหรับพาด ที่จะทำใจได้แล้วกลับไปอยู่ไทย แต่เรื่องนี้มันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วอะพาด ตอนนี้พาดเองก็มีความรู้ มีอาชีพเป็นของตัวเอง เราก็อยู่กันโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเขาก็ได้นี่พาด ไม่สัญญา ไม่จะทำให้พาด move on ได้เอง หมายไม่น่าบังคับให้พาดกลับไทยเลย พาดจะได้ไม่ต้องเจอคนพวกนั้นอีก
เร็วเข้าเถอะคุณ ต้องปิดเตาเผาแล้ว
ไม่รักพาดนะ
หยุดนะ หยุดนะ อย่าเผาลูกฉันหยุดนะ หยุด
อย่าครับคุณผู้หญิง
ปล่อยนะปล่อย
คุณลงไปก่อนเถอะ เร็วเข้า ทางญาติก็สั่งไม่ให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับศพอย่างเด็ดขาด ไปครับ
หยุด ปิดไฟเดี๋ยวนี้นะ ห้ามเผาลูกฉันนะ
ไม่ทันแล้วครับคุณนาย
ทันสิต้องทันฉันบอกให้ปิดไฟไง
อย่าครับ
ปล่อยนะปล่อย
ลงไม้หมดแล้วครับคุณนาย หยุดไม่ได้แล้วครับ
เธอมีสิทธิ์อะไรมาสั่งเผาลูกฉัน
มันเป็นคำสั่งคุณธนาครับ
แต่พาดเป็นลูกฉันเขาไม่มีสิทธิ์มาสั่งอะไรทั้งนั้น
แต่ตอนนี้คุณเหลือลูกคนเดียวแล้วนะครับ คือคุณทีทัศน์ที่นอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู คุณควรจะห่วงคนที่มีชีวิตอยู่มากกว่านะครับ
ไม่ปล่อย ปล่อยนะ ปล่อย พาลูกแม่ ปล่อยฉันสิ ปล่อย